ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าเขามีงานขึ้นชื่อ คือบุญข้าวจี่ที่สืบทอดกันมายาวนาน และที่เห็นในเวลานี้เนี่ยยังไม่เคยเห็นนะข้าวจี่แฮมเบอร์เกอร์นะและอยู่ใกล้ๆผมนี่คือประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณกมลพรคำหนึ่งซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดที่โด่งดังมากครับอยากจะให้เล่าความเป็นมาของงานบุญข้าวจี่ครับท่านครับ
คือบอกตรงๆเนาะคือจังหวัดร้อยเอ็ดดินแดนข้าวหอมมะลิโลกนะคะดินแดนที่เรียกว่าดินแดนแหล่งผลิตข้าวสู่ครัวโลกนะคะ บุญข้าวจี่เนี่ยถือว่าเป็นบุญเดือนสี่
ครับ
คือพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดหรือว่าชาวอีสานเราเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะคะช่วงเก็บเกี่ยวนี้ก็งานเทศกาลวันข้าวหอมมะลิโลกเนี่ยก็เป็นการแล้วว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมาฉลอง
ครับ
ความสำเร็จว่าข้าวที่เลี้ยงคน ที่สำคัญคือเป็นการที่ฉลองความสำเร็จว่าเรามีข้าวกินเราพร้อมที่จะสู่ครัวโลก
ครับผมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ที่หนึ่งสวัสดีสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อจิรภาบนชัยสุขค่ะ
ที่มาที่ไปของข้าวจี่โรงเรียนเราเป็นยังไงครับ
โรงเรียนเราร่วมประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยทุกปีค่ะ
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ย เป็นข้าวเหนียวที่มีสีขาวกับสีดำสีดำนี่คือ
ข้าวกับ
บ้านเราเรียกข้าวกับ หรือข้าวเหนียวดำแต่มันมีที่มาที่โรงเรียนเราทำนาข้าวดำค่ะข้าวกับ
ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้อร่อยขึ้น
เป็นผลงานของนักเรียนค่ะ
ข้าวจี่ตัวนี้เล็ก
ก็ประยุกต์
เล็กๆนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูข้าวจี่ก้อนใหญ่มากๆ
มาล่าหลายกันมาล่ามาทั้งคุณหมดเลย
นี่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเลย
อันนี้เป็นสมาชิกสภาการบริหารส่วนตำบลสาการประจำ
คือตำบลสะอาดบ่เป็นชอบ
ทุกงาน
ก็ลองเปรียบเทียบกับเวทีดูนะ
สกปรกเนาะ มักสะอาดครับ
นี่คือปั้นข้าวจี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มักสะอาดเจ้าสกปรกเลยว่าแม่ต้องเป็น ตำรวจกับสีขาว เสื้อกับขาว
ของเป็นผู้งามเนาะ
ผิวไม่สวย
สวยก็ขอให้ขาวไม่ขาวก็ขอให้สวย
นั่นเพราะว่าไปสั่นตัวขันทั้งขาวทั้งสวยเลยให้สิครับ
จากตำบลสะอาดอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อบตว่าจะซอยอยู่ที่
อันนี้ก็ผู้ใดสนใจก็มาขอ
เอา
โอ้ เสื้อได้พะเนี่ยพี่น้องตำรวจ
สุดยอดสุดยอด
สร้างหรอครับแม่บ้านครับไอ้ที่แกอยู่พนท้องนั่นแหละ
เขาต้องรู้จักดีครับ
เอาล่ะคณะกรรมการเพื่อ
ครับขอเรียนพี่น้อง
นี่
ผู้ชมครับ
เปิดพิธีเปิด
งานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยนี่ เราทำมาแล้วเกือบ 20 ปี
พี่น้องที่เดินทางมาแต่ละขบวนนะครับพักเข้าเงยพ่อมีแห้ง
ครับ จัดเพื่อให้พี่น้องที่
กินน้ำกินทาเย็นๆแล้วนะครับเตรียมออกมา
มีอาชีพทำนานี่ รู้จักบุญคุณข้าว
ข้างด้านหน้า นี่ข่าวดีมาจากไหนครับดีแบบใด
นะครับ เรามีงานที่จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง
ให้พี่น้องระวังตัวนะเอา
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่มีการจัด
ท่านพันตำรวจเอกสะอาด
เป็นการที่รวม
เรียงเงินเรื่องเงิน
ครับของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า
กับสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ชัยเป็นความเป็นห่วงเป็นใย
เพื่อสร้าง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
มา
และสิ่งสำคัญคือแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี
เป็นฝากมารุ่นโลนะครับเป็นผู้กำอยู่นี่โอ้มันฝากมา
ของพี่น้องชาวอำเภอโพชัย
ฝากไปให้ระวังอะไรนี้
ครับจากเห็นจากขบวนแห่
มาแล้ว
ที่คนหลั่งไหลมามากมายมหาศาล
แป้งจีกระเป๋า
นะครับจึงขอกราบเรียนเชิญพี่น้อง
นี่แป้งจีกระเป๋าเกิดขึ้นมาแล้วให้พี่น้องระมัดระวังนะครับเด้อครับตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้ว
นะครับให้ความสนใจและไปเที่ยวงาน ข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยครับ
แป้งเลยแป้งนี้เดินทางมานะครับ
ครับนี่คือท่านสสฉลาดขามช่วง
เห็นกันแค่นึงแล้ว
สสตลอดการของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของงานประเพณี
ยิ้มเป็นตะพอนใจยิ้มเป็นตะพอนใจ
บุญข้าวจี่ไปแล้วนะครับ
ใดไม่ทำบุญข้าวจี่ อาจจะเกิดอาเพศขึ้นเนื่องจากตาปู่บ้านไม่ได้กินข้าวจี่ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นในหมู่บ้านได้ ในโอกาสอันสำคัญนี้ชาวอำเภอโพชัยและชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ยินดีต้อนรับพระท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะด้วยความยินดียิ่ง
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอโพชัยนะครับขอเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยประจำปีพุทธศักราช 2556 ณ บัดนี้
ได้ลั่นของชัย เพื่อเป็นสิริมงคลพิธีเปิด และปล่อยแพป้ายครับ ขณะนี้ท่านพระท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะครับ กำลัง
เอาสองคนเอาเงินมาให้ ประเด็นงานประเพณีของพี่น้องชาวโพชัย ผมได้เรียนเชิญ พระท่าน นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เพิ่นเคยมาดอนปูตา เพิ่นได้มอบหมายให้ท่านปรีชา เร่งสมบูรณ์สุข ฟังแต่ชื่อนามกับนามสกุล เกียรตินิยมก่อนให้มีความสุข ท่านด้านนาที่ว่าการอำเภอนั่น พวกจีว่าจะมาแต่เศร้าแล้วขอกระทรวงทรัพย์นั่นสสวรวงศ์เอาไปก่อน
Listen to your heart in the
The